สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเลยเนาะค่ะ เอาเมื่อวานนี่มุ้ยก็ได้ทั้งชวนกินข้าวทั้งพาเม้ามอยแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มาเปิดฉากจริงแหน่จักเทื่อเนาะ เพราะว่าบ่ได้มาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ก็โดนเติบพอสมควรนะคะ ในลักษณะท่าทางที่เราต้องมาคุยกัน แล้วก็แบ่งอ่าแบ่งปันกันนะคะ ในเรื่องหลายๆเรื่องนั่นล่ะค่ะนะคะ เริ่มต้นที่ว่าอ่ามุ้ยอ่าหรือสาวสว่างนะคะ ตามชื่อช่องเลยเนาะง่ายดีที่สุดก็คือสาวสว่างนั่นเองนะคะ เอาเอานำนามนี้ดีกว่าเนาะมันจั่งสิได้คุยกันสะดวก เพราะหยังทุกคนก็อ่ารู้ชื่อเสียงในนามสาวสว่างนั่นเองนะคะ ช่องน้อยๆช่องนี้แหละค่ะนะคะ อยากจะมาคุยกันเนาะอ่ามาอยู่นี่ก็ประมาณได้สิบเก้าสิเข้ายี่สิบปีแล้วนะคะหมู่เจ้าเป็นจั่งใดมาจั่งใดมาอยู่ทางนี้แล้วเอ่อเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังสำหรับตัวมุ้ยเองเนาะค่ะมาอยู่ทางนี้บังเอิญว่าที่เป็นคนที่บ่เชื่อไผง่ายๆนะคะอ่าที่แรกเอ่อมีมีเอ่อมีแฟนนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นตั้งแต่คบกันทีแรกๆเนาะเพิ่นก็บอกว่าเจ้ามาลองเข้ามาเยี่ยมเยี่ยมเอ่อประเทศข้อยเบิ่งบ่เพิ่นถามจั่งซี้เนาะในระหว่างช่วงที่ข้อยสิเข้ามานั่นหมู่เจ้าข้อยเว้าคักโลดอย่างอื่นข้อยก็สิบ่ไปไปไกลกว่านั้นเนาะเพราะว่าหลายคนก็คิดในหลายแง่หลายมุมเอาจั่งซี้ดีกว่าเนาะค่ะให้สำบายใจเจ้าของเนาะคิดในแง่ที่สำบายใจเจ้าของแล้วมันก็สิสบายใจทุกๆฝ่ายเนาะค่ะเอาจั่งซี้โลดอ่าช่วงในระยะเวลานั้นเนาะมุ้ยก็ได้ยินข่าวหลายๆทางเนาะค่ะมาว่าโอ๊ยถ้าไปต่างแดนแล้วนี่ระวังเด้อนะเพราะว่าเจ้าสิถูกตั๋วนะเคลียร์เคลียร์กับคำว่าตั๋วนี่ล่ะบ่ได้จักเทื่อนะคะบ่กล้านั่นเองเนาะอย่างเดียวคือสิพาข้อยไปได้ก็คือจดทะเบียนนะคะจดทะเบียนสมรสอย่างเดียวนะคะเจ้าสิพาข้อยย่างออกจากบ้านข้อยไปได้นี่คือหลักการของมุ้ยตั้งแต่ที่แรกนะคะรู้จักเพิ่นเนาะค่ะคบกันได้สักพักหนึ่งได้ปีหนึ่งนะคะหมู่เจ้าข้อยก็พยายามเรียนภาษาคืออ่านหนังสือนะคะอ่านหนังสือแล้วก็คือเราต้องสนทนาปราศรัยกันกับเอ่อเจ้าของภาษาเพิ่นโดยตรงบังเอิญว่ามีหมู่เป็นคนอังกฤษอ่าคือเราได้บ่ได้แหน่เนาะเพิ่นก็พยายามสอนเรานั่นล่ะค่ะเพิ่นอยู่เมืองไทยนะคะเพิ่นอยู่เมืองไทยคนอังกฤษผู้นั้นเพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะมุ้ยก็พยายามที่จะพยายามคุยคุยกับเขานะแต่ว่ามุ้ยก็เออเป๋อๆไปหั้นล่ะนะคะเพราะว่าภาษาเราบ่ได้เนาะสิว่าจั่งใดนะคะก็เลยเอากฎกฎหลักของเจ้าของก็คือซื้อหนังสือมาอ่านนะคะแล้วก็ฟังสำเนียงนั่นเองเนาะนี่คือสิ่งที่มุ้ยเรียนรู้ก็เลยได้เข้ามานะคะช่วงแรกๆสามช่วงแรกๆเลยปีแรกที่มุ้ยมาอยู่โอ้ยหมู่เจ้าเว้าง่ายโลดคนบ่เคยพ้อสโนว์ ดีใจหลายบ่เคยพ้อน้ำแข็งใสจากท้องฟ้าเนาะ <laughs> น้ำแข็งใสจากประเทศนอกว่าง่ายโลดนี่เขาเจ้าเอิ้นกันนะคะอิหยังคือน้ำแข็งใสจากประเทศนอกก็คือสโนว์นั่นเองเนาะแต่ว่าก็บ่กล้าไปกินคือจั่งเขาเจ้าว่านะคะย้านนะย้านโรคภัยไข้เจ็บเนาะมื้อก็มาเจอกระทบแข้งอีหลีนะหมู่เจ้าเป็นไข้เป็นหนาวอย่างที่เคยเว้าให้ฟังไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะคะเป็นไข้เป็นหนาวก็ได้มาอยู่นี่เอ่อได้ปีช่วงเริ่มปีแรกบ่ปานใดนะคะ <coughs> โทษทีช่วงปีแรกนี่คือสถานการณ์เอ่อหนึ่งถึงสามถึงสี่เดือนหนึ่ง สอง สาม สี่เดือนนี่ยังไปได้อยู่นะคะไปได้ก็คือเฮาเฮาคุยเฮาสนุกเฮาทุกอย่างมันคือ refresh คือทุกอย่างเฮามันมันใหม่เบิดมันตื่นเต้นอะในช่วงที่ตื่นเต้นนะคะในระหว่างนั้นความที่ตื่นเต้นมันก็เกิดความอ้างว้างขึ้นมาอ้างว้างจั่งใดบ่ก็คือเฮาเข้ามาเฮาก็เห็นแจนี่สิแม่นแฟนแจนั่นสิแม่นแม่ย่าเขาเจ้าสิบ่ได้คุยกันคือจั่งหมู่เฮาคุยกันผู้นี้อ่านหนังสือผู้นั้นเอ่อเบิ่งโทรทัศน์จั่งซี้นะคะมันก็สิเป็นสองฝ่ายแยกกันไปอันเฮานี่ผู้บ่ได้ภาษาเนาะค่ะผู้บ่ได้ภาษาก็คือภาษาหลักเฮาได้ก็คือภาษาอังกฤษมาพอเปือๆนั่นเองนะคะภาษาอังกฤษก็ไปไร่ไปนาได้แค่นั้นล่ะค่ะเนาะที่มุ้ยเอ่อเว้าได้แน่นะคะแล้วก็ลงมาเป็นเย็นยวบหมู่เจ้าเป็นอาการที่แบบเฮาเฮารู้สึกว่าเฮาอยู่ผู้เดียวน่ะอยู่ผู้เดียวอยากสิเว้าอยากสิคุยอยากสิร่าเริงมันก็ร่าเริงบ่ได้ภายในมื้อเดียวนั้นหมู่เจ้าเอ้ยจักลมอิหยังเข้ามาในหัวใจจักลมอิหยังเข้ามาในหูนั่งไห้เอาคักๆหมู่เจ้านั่งไห้เพราะหยังรู้สึกว่าเงียบเหงาซะเหลือเกินนะคะความอ้างว้างมันมาเอ่อสิ่งที่เฮาบ่เคยเอ่อเห็นเฮาก็ได้เห็นเรียบร้อยแล้วแม่นบ่คะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฮาคิดมาเลยน่ะพ่อกับแม่นะคะคิดฮอดแรงที่สุดในโลกคิดฮอดที่สุดในโลกจอกหลอกนี่เลยล่ะหมู่เจ้ามาเที่ยแรกมาอยู่ต่างแดนเลยแล้วก็มาปักหลักอยู่นะอยู่นี่เลยนี่คือหกเดือนแรกนี่ขอบอกเลยณจังงังเลยล่ะหมู่เจ้าไปไสบ่ได้นะคะนั่งไห้เอาซื่อๆนี่จนแฟนถามว่ามุ้ยเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังหั้นนะอันก็ตอบไปว่าข้อยคือรู้สึกจั่งซี้ข้อยคือรู้สึกว่าข้อยอยู่ผู้เดียวบนโลกใบนี้ล่ะ ผู้ใดก็บ่ได้เสียนะ บ่มีคนเสียนะหมู่เจ้า แต่ว่าเฮามาอยู่แบบอยู่ผู้เดียว ใช้ภาษาเจ้าของอยู่ผู้เดียวในชีวิตต่างแดน อย่าว่าบ่อ่า มันเป็นไปบ่ได้ที่เฮาสิมานั่งไห้ให้ผู้อื่นได้ยินแม่นบ่ นี่ล่ะที่แรกเลยที่แฟนได้เห็นน้ำตาหยดแรกจากเมียเจ้าของอะเว้าคักโลดตั้งแต่แต่งงานกันมาในช่วงระยะเวลาสี่เอ่อสาม สี่ ห้าเดือนที่มาอยู่อ่าทำนำเพิ่นเนาะค่ะ ที่แรกๆมาก็สำบายใจเบิดทุกอย่าง แต่บาดนี้มื้อนั้นมื้อเดียวเท่านั้น จะโทรหาแม่ก็โทรบ่ได้เพราะช่วงนั้นยังบ่ทันได้มีเดะค่ะเอ่อ Facebook ก็บ่มีเดะข้อยทันติดต่อเป็นบ่ทันได้มี Facebook หยังทั้งสิ้นนะคะเอ่อช่วงนั้นก็สิมีโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์สามารถโทรศัพท์ออนไลน์ได้ถ้าสัญญาณดีก็คือคุยกันได้โดนนะคะ แต่ถ้าสัญญาณบ่ดีก็คุยกันบ่ได้ นี่คือข้อหลักเลยนะที่ยึดใจข้อยได้ก็คือเสียงพ่อเสียงแม่ ได้ยินยามใดคิดฮอดนะคะคิดฮอดอีหลี นี่คืออาการของคนเฮามาอยู่ผู้เดียวต่างถิ่นนั่นเองเนาะบ่ต้องว่าเฮาเสียผู้หนึ่งไปเฮาสิมีรู้สึกคำว่าเอ่อดาวน์เลยในหัวใจเฮาสิยวมๆเลยนะคะ มันสิเป็นอาการที่หวิวๆขึ้นมาเลย มันสิเฮ็ดหยังบ่ถูกทั้งสิ้นบ่แม่นว่าเฮาเฮาจำเป็นต้องเสียผู้หนึ่งไปหรือว่าเอ่อรู้สึกว่าท้อสุดๆหรือว่าเอ่อคือโมโหสุดๆหรือว่าเฮาสูญเสียความรักไปจั่งซี้ มันเป็นโมเมนต์เดียวกันเลยหมู่เจ้า ตัวนี้ข้อยสิบอกเลยโมเมนต์เดียวกัน ผู้ใดมีปัญหาในเรื่องชีวิตครอบครัวหรืออิหยังก็ตามข้อยสิบ่ข้อยก็สิบ่มีข้อตำหนิกับของคนของเอ่อของผู้นั้นนะ เพราะหยังข้อยสามารถฟังได้ ส่วนส่วนนั้นมันมีมันมีพะวงเดียวกันคือเราต้องนิ่งกับเจ้าของแล้วก็ใช้เวลากับมันนะคะบ่แม่นว่าปล่อยให้เจ้าของทะเลถลายเดะหมู่เจ้า แต่ว่าต้องฟังเจ้าของให้ได้นะคะ ต้องคิดต้องทบทวนให้ได้ว่าสิ่งใดที่เรามันเหลือหรือว่ามันขาดมันบ่พอนั่นเอง แต่สิ่งที่มุ้ยขาดไปก็คือ ความห่วงใยจากคำว่าพ่อกับแม่เหี่ยไป มื้อนั้นมื้อเดียวซื่อๆนี่ ทุกๆมื้อข้อยร่าเริงได้หมู่เจ้า นั่นล่ะนั่งไห้เอาคักๆนี่ แฟนจักสิหาอิหยังมาอั่นมาล่อให้เซาไห้ มื้อทั้งมื้อข้อยนั่งไห้เอาซื่อๆจนคืออ่าแม่ย่าก็เลยว่า พาเขาไปหาหมอบ่เพราะว่าอาการเขาบ่ได้ดีขึ้นเลยเดะหั้นน่ะเพิ่นก็คิดว่าเราบ่สำบายเนาะทางแม่ย่าก็ดี แต่ว่าก็บ่มีไผเข้าใจเรานะคะ แม่นเว้าไปเพิ่นก็บ่เข้าใจ เพราะว่าภาษาเรานี่ ถ้าแปลเป็นภาษาโดยตรงคือภาษาอีสานสื่อกันออกจั่งซี้หมู่เจ้า เขาเว้าคักโลด เฮาฟังนี่เฮาสิกินใจ แต่ว่าเฮาเวลาเฮามาเอ่อเว้าคือภาษาเพิ่นจั่งซี้มันแปลเป็นได้หลายรูปแบบเนาะค่ะ ของเอ่อความคิดของเขาเจ้ามันสิเลือดเย็น มันสิช้า มันสิจั่งใดล่ะ คนละอย่างนะคะ ให้เบิ่งแบบเป็นกลาง เพิ่นก็สิพยายามเข้าใจเรา แต่ว่าเพิ่นพยายามปานใดเพิ่นก็บ่เข้าใจนั่นเองนะคะ เพราะเลือดคนละสีนะ เลือดคนละสีคือคนละประเทศนั่นเองนะคะ แต่ว่ามุ้ยบ่ได้หมิ่นนะบ่ได้หมิ่นว่าคนต่างชาติบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้นะ แต่ความเข้าใจมันคนละอย่างนะคะกฎเกณฑ์การทำความเข้าใจนี่ล่ะ มันสิยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะหมู่เจ้า ไห้เอาคักๆไห้แล้วบ่พอนะยามมื้อคืนนี่อ่าตกดึกมาเนาะมื้อนั้นก็ได้โทร โทรกับสัญญาณก็ดีแหน่บ่ดีแหน่ แต่ว่าก็ยังดีคือเก่านะพ่อแม่พระในบ้านก็ยังอยู่เอ่ออยู่เย็นเป็นสุขเบิดซุผู้ซุคน อาจสิมีโรคภัยไข้เจ็บมายามมาเยือนแหน่จักหน่อยเพิ่นก็ยังสบายดี นี่คือข้อที่มุ้ยยังดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ ตั้งแต่มามื้อแรกจนเท่ามื้อนี้ยังสำบายดีอยู่ก็โอ้ยจะแม่นบุญหลายสายยาวนะคะ เป็นลูกเพิ่นมาโดนยังได้ยินเสียงพ่อกับแม่ แม่นสิทะเลาะเบาะแว้งกันก็ยังได้ยินเสียงเพิ่นนั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะสิ่งที่มุ้ยอยากจะมาเล่าให้ฟังเนาะได้ยินเสียงพี่อีกผู้หนึ่ง เอาเว้าคักๆโลดเนาะถ้าสิเว้าก็คือมุ้ยได้ไปเอ่อไปยามเนาะค่ะไปยามช่องพี่อีกช่องหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นเสียสามีไปนั่นเองเนาะค่ะอ่าความรู้สึกของเพิ่นเป็นจั่งใดตอนนี้ก็คือเพิ่นแบบคำว่าอยู่สันอยู่ผู้เดียวน่ะผู้เจ้าถ้าอยู่ผู้เดียวในห้องเดียวห้องเก่าที่เราได้อยู่กับแฟนเราได้อยู่กับแฟน ได้นอนร่วมกันนะคะ นอนร่วมกัน ห้องแต่ละห้องได้ไออุ่นนะคะเลี้ยวไปหม้องใดก็สิเห็นว่าเจ้านั่งอยู่นั่นข้อยนั่งอยู่นี่ ความรู้สึกนั้นบ่แตกต่างกันเลยค่ะ กับความคิดถึงนะคะ ความคิดถึงอีหลี คิดถึงแบบจนสิขาดใจเลยล่ะ น้ำตานั่นก็สิไหลปอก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 ซึมเข้าไปข้างในหมู่เจ้า ถ้าซุมเจ้าบ่รู้จักก็สิบ่รู้นะคะก็สิเดาบ่ออกว่าข้อยหมายถึงอิหยัง เข้าไปฟังเพิ่น เพิ่นได้ยินเสียงว่า โอ๊ยกอดกอดกอดเด้อเอื้อยกอดกอดเด้อกอดกอดเด้อน้องกอดกอดเด้อแค่ส่ำนั้นน้ำตาเพิ่นพังลงหมู่เจ้านี่คือข้อยบอกเลยว่าแม่นเราบ่ได้เป็นคนที่เจอจุดจุดนั้นคือเพิ่นนะคะ ภาวะนั้นเรายังบ่ทันได้เจอ บอกเลยหมู่เจ้า สิ่งที่ฮักที่แพงกันได้ก็คือให้กำลังใจกันหลายๆนะคะ ขอโอกาสให้เพิ่นเนาะ มีเวลาก็เข้าไปเยี่ยมยามกันนะคะ เป็นหมู่เป็นพวกกันก็เข้าไปให้กำลังใจกันหลายๆ นี่สิ่งที่มุ้ยเอ่อรู้สึกถึงเอ่อบึ้งหัวใจเพิ่นได้เลย คือบางเทื่อมันฟิวส์ขาดเฮ็ดอิหยังก็บ่ถูกจับหยังก็บ่ได้ เพราะว่าสิ่งที่จับลงไปเฮาก็เคยได้จับนำกันนะคะ ล้างถ้วยล้างบ่วงเพิ่นก็เพิ่งเก็บเอามาวางแปะลง ก็ได้ยิ้มหัวขวนกันแม่นบ่ บ่ต่างจากเฮานั่งอยู่นำกันเท่าคุมื้อนี้นะคะ กับแฟนเฮาเอง นี่สิ่งที่มุ้ยสามารถเอามาเล่าได้เนาะ ในความรู้สึกของเพิ่นแค่เศษเสี้ยวนิดๆนะคะ นี่แหละค่ะกำลังใจเนาะค่ะ เอามาส่งต่อกัน แล้วก็เรื่องเล่านะคะ ระหว่างเฮามาอยู่ถิ่นฐานทางอื่นย้ายย้ายมาจากประเทศไทยมาอยู่ทางนี้เป็นจั่งใดนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญที่มุ้ยเอ่ออยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจเลยว่า บุญคุณนะคะ บุญคุณพ่อแม่เฮาเลี้ยงกันมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะคะ จั่งใดก็ตามมีโอกาสให้ใช้ตอบแทนเพิ่นในคำว่าเฮ็ดความดีให้ได้นะคะ เป็นลูกที่ดีนั่นเองเนาะค่ะ อย่างอื่นเพิ่นก็บ่ได้ขอหยังหลายเดะ ข้อยเว้าคักโลด พ่อแม่ข้อยเพิ่นบ่ได้ขอหยังหลาย นอกเสียจากว่าอยากให้ลูกทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในภายภาคหน้านะคะ ในภายภาคหน้า ในมื้อนี้ ในปัจจุบันนี้ แล้วก็ต่อๆไปเจริญงอกงามไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะค่ะ นี่แหละสิ่งที่สำคัญที่เพิ่นอยากได้นะคะ เป็นคนดีในสังคม เป็นคนดีของทุกๆคนที่ผ่านหน้าผ่านเข้ามาแล้วก็ถามไถ่กันนะคะ นี่รอยยิ้มก็ต้องให้กันจั่งซั้นล่ะค่ะ เพิ่นต้องการแค่นั้นอีหลี เพิ่นบ่ได้ต้องการอย่างอื่น บ่กระทบกระทั่งในเรื่องที่มันบ่ดีนั่นเองที่เพิ่นต้องการเนาะค่ะ อั่งใดก็ตามเนาะ มื้อนี้ก็เวลามันก็ล่วงเลย มุ้ยก็อยากให้ทุกคนมีเวลาให้เจ้าของแล้วก็เวลาให้ครอบครัวนั่นเองเนาะค่ะอ่าสำหรับมื้อนี้มุ้ยก็สิต้องขอตัวก่อนละหมู่เจ้า อยากจะฝากไว้เนาะ เฮาสิได้คุยกัน เปิดเผยกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆค่อยๆปล่อยไปเนาะ มุ้ยก็อยากเว้าหลายกว่านี้ก็เว้าหลายบ่ได้นะคะ เวลาชั่วโมงหนึ่งมันก็สิยืดออกไปเรื่อยๆ เพราะการเว้าจั่งซี้มุ้ยบอกเลยว่ามันเป็นสตอรี่ยาวอีหลี เอามาเจียดมื้อละหน่อยเอาเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามก็ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้ะสาวสว่างคนไกลบ้านนะคะ ช่องน้อยๆช่องนี้แหละนะคะเจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ